ผ้าไปแล้ว ใส่ผ้าไปแล้วตอนนี้จะซักซักไม่ได้ กดสตาร์ทได้ กดสตาร์ทได้อันนี้แกะลองมาดูแล้วกดสตาร์ทได้ แต่กด play ไม่ได้เนี่ยกดเริ่มจะ กด power ปิดเปิดได้แต่ว่ากดสตาร์ทเพื่อซักไม่ได้ อืม อ่ะปิด power ได้เปิด power ได้ อ่ะปิด ถอดปลั๊ก ตอนนี้เราตอนนี้เราก็ถอดมาเลย ถอดมาเลย ถอดมาเลยดูแค่ตาเปล่าก็รู้แล้ว ไอ้นู่นไหมไอ้นี่ไหมตัว R ไหม ตัว C ก็น่าจะไหมบวม แค่นี้แหละ ซื้อใหม่ ซื้ออย่างเดียวไม่มีซ่อมครับ เขาว่าซ่อมได้ แต่ลองไปเช็คราคาแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบทุกอาการ ดูตาเปล่านี่ไหมเจ็ดแปดตัว จะซ่อมเองก็ ไม่ไหว ค่าอะไหล่ก็แพง เราก็ซื้อ เปิด Lazada เลยครับง่ายมาก มีหลายราคา ซื้อมาแล้วสองวันได้ของ มันอาจจะเป็นคนละรุ่น อาจจะเป็นคนละรุ่นแต่ว่า ตำแหน่งเท่ากันใช้ใช้แทนกันได้ ห้าร้อยเท่าไหร่
เก้าสิบห้า ห้าร้อยเก้าสิบห้า
ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเปลี่ยนดูซิจะใช้ได้ไหมห้าร้อยกว่าบาท เริ่มเสียบ กับที่เดิมตำแหน่งใกล้เคียงกันหมดเลย อันนี้ power ใช้ได้ ไม่รู้เสียบตามสีอะ สีแดงสีดำสีขาว อันนี้ก็สีใส <laughs> อ่า ทดสอบง่ายๆก่อนลองก่อน เปิดเสียบ แต่เรายังไม่เปิดน้ำนะ เอาเบื้องต้นก่อน กดสตาร์ท ของเดิมเป็นสีเขียวอันนี้สีแดง กดสตาร์ท โอเคห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท อ่ะเรา stop ก่อนนะ เพื่อจะประกอบ ถอดปลั๊ก อันตราย ไม่ค่อยมา ต่อยัง ทีนี้เราก็จะมาประกอบกันละครับ แต่เราจะประกอบเป็นหรือเปล่า นี่เนาะเอานี่ใส่นี่เนาะ เก็บสายก่อน เก็บสายก่อนสายมันก็อยู่อย่างนี้เนี่ยอยู่ใต้นี้อยู่ใต้นี้ กบ ดู ดูน็อต ดูน็อต อ๋อมีสลักอยู่ตรงนี้ด้วย มันคนละรุ่นจะเข้าได้ไหม ต้องเสียบเข้าเข้าตัวตัวล็อกก่อน เพราะเราก็ไม่เคย เรียบร้อยแล้วน็อตอยู่ไหน เสียงโคกๆอยู่ที่เนี้ย อ่ะเราจะขันน็อตแล้ว เก็บ เข้าที่เดิม คนไม่เป็นช่างก็ไม่รู้หรอกครับผมก็ไม่เป็น แต่เรียนมา แต่ก็ซ่อมไม่เป็น ก็แค่กล้าถอด อ่าเช็คตำแหน่งก่อน ดูซิ อืมพอดี อ่าลองละตอนนี้ เปิดน้ำเลยนะ
เปิดเลย
เสียบปลั๊ก อ่ะขันน็อตยังไม่หมดอ่ะ ขันน็อต ผล ผลจาก เครื่องซักผ้ามันอยู่ข้างนอกบ้าน มันทำให้น้ำไหลเข้ามาในนี้ ในตัวน็อต แล้วลูกยางปิดนี้ไม่มีอีกต่างหาก ทำให้หัวน็อต เป็นสนิมไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาแล็กซีนมาแปะกันน้ำสักหน่อย อ่ะ เรียบร้อย เปิดน้ำเลย กดสตาร์ท โอเค จากสีน้ำเงินกลายเป็นสีแดงเฉย อ่ะ ผ่านชั่งน้ำหนักแล้ว ดูที่น้ำไหลไหม อ๋อใช้ได้เป็นไฟสีแดงเฉย เราก็ได้เครื่องซักผ้า ตัวเก่า แต่คุณภาพใหม่เมนบอร์ดใหม่มาแล้ว มาใช้งานได้อีกสิบปีอันนี้ก็ซื้อมาสิบปีแล้ว โอเคขอบคุณมากครับที่รับชม เราต่อไปก็เป็น ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของแม่บ้านนะครับคัดผ้าไปซัก <laughs> มีความสุขมากไม่ได้ซักผ้ามาสามวัน หงุดหงิด บ๊ายบาย